ขนมแต้วสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นข้าวเหนียวมะม่วงกันนะคะ เริ่มจากข้าวเหนียวมูนใบเตยที่เรามูนไว้นะคะ วันก่อนเลยนะคะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ใส่มะม่วงไปเลยค่ะ มะม่วงนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ตกแต่งนะคะ ส่วนตัววุ้นใสนะคะ เรามีสูตรไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมพักให้มันอุ่นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาใส่นะคะ เดี๋ยวมะม่วงเราจะเสียรสชาตินะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของตกแต่งค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็พักให้เย็นนะคะ พอพักให้เย็นเราก็ใส่วุ้นตัววุ้นกะทิไปเลยนะคะ สูตรก็จะตามนี้เลยนะคะ มากน้อยก็แล้วแต่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ เสร็จแล้วเอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ รอแต่งหน้าค่ะ ส่วนของวุ้นกะทินะคะ เป็นตัวเชื่อมประสานนะคะ เพื่อให้วุ้นทั้งสองชิ้นติดกันนะคะ ประกอบเสร็จแล้วก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แต่งไปเลยค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราไปแช่ตู้เย็นค่ะ หลังจากนี้เรามาตัดดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ใสวิ้งเลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ รับรองถูกใจแน่เลย